Every once in a while, I see a sign that has been weirdly translated into English, and I can't help but to giggle a little bit. Here are some funny translations that I found on the internet. คิดว่าเจ้าของภาพแรกน่าจะพยายามสื่อความหมายว่า ระวังลื่นนะ แต่ดันเขียนว่า ลื่นล้มอย่างระมัดระวังนั่นเอง I think what they were trying to say was, be careful, slippery floor. But they accidentally wrote, carefully slip and fall down. ภาพต่อไปผมคิดว่าเขาอยากจะพยายามแปลคำว่า เครื่องดับเพลิง แต่ว่าแปลเป็นคำว่า ระเบิดมือ I think they wanted to write fire extinguisher, but wrote hand grenade instead. ป้ายนี้น่ากลัวนิดนึงเพราะว่าเขาน่าจะสื่อความหมายว่าห้ามค้าประเวณี แต่ดันเขียนว่าห้ามล่าสาวๆที่นี่ This sign is kind of scary because what I think they're trying to say is no prostitution or no loitering, but they wrote no girl hunt here. Adam คิดว่าในป้ายต่อไปน่าจะพยายามสื่อความหมายว่า ระวังน้ำร้อนในบ่อนี้ แต่เลือกที่จะแปลตรงตัวว่า ถ้าคุณตกลงไปในบ่อนี้ ก็จะโดนต้มเลยทีเดียว For this sign, maybe they should have written caution, very hot water. But they decided to translate directly to danger. If you fall in the pond, you will be boiled. คิดว่าป้ายนี้น่าจะพยายามสื่อความหมายว่า ตู้แช่นี้ชำรุดไปแล้ว แต่ว่าดันเขียนว่า ตู้แช่นี้บ้าจนคุมไม่ได้เลย I think they were trying to write this freezer is out of order, but they wrote this freezer is out of control. แม้กระทั่งประเทศไทยของเราเองเนี่ย ก็มีป้ายสนุกๆ ที่เราเจอตามอินเทอร์เน็ต Even Thailand has a couple funny signs that I came across on the internet. คนเขียนป้ายนี้น่าจะแปลคำว่าฟักทองเชื่อมเนี่ย เป็น dessert pumpkins หรือไม่ก็ candied pumpkins ก็ได้นะครับ แต่กลับเขียนว่า pumpkin connection ซึ่งแปลว่าการเชื่อมโยงของฟักทอง ฝรั่งก็งงเต็กเลย ป้ายนี้เขียนว่าห้ามเกาะกระจก ซึ่งน่าจะแปลประมาณว่า please don't lean on the glass กรุณาอย่าพิงกระจกนั่นเองนะครับ แต่เขากลับเขียนว่า forbidden island glass ฟังดูน่ากลัวนะครับ forbidden island glass ก็คือแก้วที่มาจากเกาะต้องห้ามนั่นเอง No need to judge the people that translated those signs because English isn't their first language. ไม่ต้องตัดสินคนที่แปลป้ายพวกนั้นเพราะว่าภาษาอังกฤษเนี่ยไม่ใช่ภาษาแรกของเขา แต่ที่สำคัญอย่าไปเชื่อโปรแกรมแปลต่างๆ เพราะว่าบางทีอาจจะคลาดเคลื่อนได้นะครับ เอาอย่างนี้ดีกว่ามาหาความรู้ทางภาษาอังกฤษเพิ่มเติมที่นี่ The Breakdown กับผม Adam Bradshaw นะครับ เดี๋ยวพักกันสักครู่ครับ ช่วงหน้า Ask Adam อย่างนี้นะครับ แต่ถ้าไม่ควบกล้ำนะครับ เราพูดว่า bed ก็คือเตียงนะครับ ดังนั้นสำคัญที่จะควบกล้ำ b r b r bread bread แล้วก็เตียงก็คือ bed นะครับ แต่ว่าถ้าเราพูดเป็นสระ a นะครับ ก็จะกลายเป็น bade นะครับ อันนั้นไม่มีความหมาย แต่ถ้าควบกล้ำเป็น braid ก็จะเป็นผมเปียนะครับ ผมเปียก็คือ braid นะครับ
อืมค่ะ
ซึ่งสังเกตนะครับ สระ a ของภาษาอังกฤษมันจะมีหางเสียงก็